แซ่บจ้ะ ได้โดน
เมื่อวานก็บอกแล้วเอาไปแต่ไหนแล้วผู้ใดถือมาล่ะ
ประมาณนั้นเราซื้อมาของโชคนะ
ก็บอกว่าก็เอาไปแล้วถือ ไปนั่งขาย
มาขึ้นมา
ตำบ่แซ่บ
ไอ้หินเจียอยู่บ้านนี่มั้งเจ้า มีใบตัดจนมา
ใบตัดเหล็ก
เออ
บ่มี
ข้อยว่าสิตัดเอาเต้านี่ขึ้นมา
ใบตัดเหล็กบ่มี
เต้าใหญ่ขึ้นต้องตัด
ซื้อบ้านบักเติ้นนะ
เชื่อมใหม่ มันหมดมันย่างบ่ทันใจว่ะ
ลวดเชื่อมก็อยู่นั่นล่ะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
โอเค
มื้อนี้วันพุธพฤหัสศุกร์ศุกร์ก็ไปหนองบัวโคก
ใส่ เอามาใส่โลดเดี๋ยวมันเสีย ลวดเชื่อม
เจอต้นหอมยอม
5 มิล
เมื่อวานนี่ผู้ใดนวดแน่
สี
มีคนนวดบ่เมื่อวาน
นวดอยู่ไส
ผู้ใดมาเอาอยู่หมองผู้ไปโจกจนเบิดขวดปะนั่น
บ่เห็น
เห็นแต่เอาขวดเปล่าไปวางไว้นั่นเฉยว่ะ
เงินอยู่ไส
อยากว่าพรุ่งนี้ผู้ใดนวดในสนองจะมองผู้ไปเอาอยู่หมองที่มันโจกจนเบิด
นวดตั้งแต่คนพิการอยู่บ่แม่นหรือ
โอ้นวดได้ก็จนเบิดปะนั่น
คันว่านวด
พวกนั้นเลยมันนวด
เฮ้ย น้อยเดียว
เชื่อเขานี่
เพิ่งมาเห็นขวดมันนี่ล่ะเพิ่งเห็นมาหลายมื้อแล้วขวดเนี่ย
เอามัน
ไม่เห็นไปวางไว้หมองเก่าเอา
ไม่ใช่ว่า
เอ้าเจ้าไข่ละติออมทรัพย์
ผู้ใดมาโจกจนเบิดปานนั้นเนาะ
ไอ้ดิดเด้ยิ้มเลย
ลืมว่าบักออมทรัพย์อยู่หันตัวนึงขึ้นงิกคักงิกแน่
ยิ้มเลยติเว้ย เอ้า
ต้นหอมก็ย่อมสีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้เขาแชร์กันอยู่ นี่ค่ะ
อืม
ย่อมอย่างสีเขียวน่ะ
ฝนใส่สิ
เออ
ฝนใส่มันเป็นสีเขียวสิ
สรรหามาสู่
อันนี้งาม
นี่สินั่นสิ
<laughs>
อืม
บู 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 บู
อืม อืม เป็นแต่ขี้เดียดเนาะเฮ้ย
ถ้าคนว่าล่างเนาะซื้อมาละหั่นๆเฮ็ดเลยนี่
อืม อืม
ได้เขาก็ย้อมสีขายหมดแล้วซื้อมือนี่ เขาอยากให้ของมันงามให้คนมัก
มันอยากนอนแล้วก็เอามันมาที่ละ
อืม อยากนอนแล้วมันก็ลืมเอาโทรศัพท์ ไปกดมันรูดสไลด์เป็นเด้มันน่ะบ่เป็นธรรมดาเด้
นะของไฟดิ
เด็ดว่าสไลด์
ได้คนละเครื่องอยู่ที่ลำเกิน มันนี่ก็กักหูกันมัน
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เกษตรระนอง ลงพื้นที่บ้านเก่าเพื่อตรวจสอบ
เอา
ถ้ามันก็ซ้ำเอาก็ได้ค่ะที่อันที่เขาเรียกๆนั่นถ้ามันมีของก็เอา ต้นคอกตั้ง เอามันมีเองที่มันโอนมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวดูกันให้เดี๋ยวดูกันเองนะเพื่อน
นะ ตกลงง่วงไหมเนี่ย